แบตเตอรี่ Lithium นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่า ชาร์จ อ่อน ชาร์จแรงเราปรับได้เลือกได้ มาดูด้านในรถ ส่วนนี้คือแผงควบคุมนะครับ เรามาพูดถึงระบบชาร์จก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นมอนิเตอร์ ดูโวลต์แต่ละก้อนหรือแต่ละเซลล์ของแบตเตอรี่ Lithium นะครับ มีจนถึงเลข 8 นะครับ มีโวลต์โลมด้านซ้ายนั่นคือโวลต์ 29.36 นะครับ ส่วนอันนี้ โวลต์ ที่ตัวใหญ่ขึ้นให้ชัดขึ้น ตัวสีแดงๆด้านบนคือวัดโวลต์ด้านล่างวัดแอมป์นะครับ นะตัวนี้ก็วัดโวลต์ ที่ออกมานะครับ แล้วก็อันนี้คือ ควบคุมการชาร์จอ่อนชาร์จแก่นะครับ ตอนนี้ชาร์จที่ 7 แอมป์ ที่ชาร์จอ่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลองเร่งดู เราเร่งเครื่องมันต้องชาร์จมากขึ้นนะครับ อย่างนี้ นะ แต่ถ้าเราเร่งอันนี้คือปุ่มที่เราใช้เร่ง ที่ 10 โวลต์เราคุมที่ 10 โวลต์เสียงเครื่องตกทันทีเลย รอบเดินเบาชาร์จที่ 29 แล้วครับตอนนี้ ถ้าเราเร่งก็ยิ่งแรงเข้าไปอีก เนี่ยยิ่งเร่งยิ่งชาร์จยิ่ง30 กว่าแอมป์นะ แรงไปครับเราก็ลดลงมา สังเกตนะฮะ ตรงข้างล่างเหลือ 5 โวลต์การชาร์จข้างบนก็จะเหลือนิดเดียว นี่อย่างนี้ ปิดการชาร์จ ไม่ชาร์จนะครับเราตัดถ้าปิดไปทางซ้ายสุดนี่คือไม่ชาร์จ ปึ๊บ ควบคุมการชาร์จด้วย 5 โวลต์นะครับเข้าไปสั่งงาน ชาร์จที่ 10 โวลต์ได้ 29 แอมป์ นะตัวนี้จะสัมพันธ์กับตัวนี้นะครับ เราแปลงวงจร อิเล็กทรอนิกส์มาเพื่อควบคุมการชาร์จให้แม่นยำนะครับ เต็มตัดหมดตัดแบตก้อนใดก้อนหนึ่ง หมดตัดครับเพื่อความปลอดภัยของแบตเตอรี่นะครับ นี่คือระบบการชาร์จ